ซองแรกเป็นสโนฮาซา เออเปิดมายาโดคิง อี เอ็กซ์ นะครับไม่ธรรมดานะครับถือว่าสวยงาม <laughs> ซองที่สอง กลือมาต่อที่ตุลาการไซเบอร์ รวดเร็วทันใจ นี่เบาเรียก อาโกชูมิ มักแม็กแม็กมาอืมมักแม็กแล้วก็ใบนี้แหละ อ่าสีเหลี่ยมเหลี่ยมอย่างนี้ ปั๊บปั๊บข้างบน ธาตุอะไรต่อสู้ อี เอ็กซ์ เป็นศิลาเหล็กนะครับอ่า ไม่เหลือไม่มากไม่มากไม่มืด บูสเตอร์จากอนา พระสุรามหายุทธโอ้โหอ่านตั้งนาน อือหือ เอ้ยก็ต้องมีแหละนะว่าซองนี้รู้สึกว่าจะจะแพงกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง โดโจ ประกายแสงจากอนาคต ต้องมาแล้วเพื่อน ให้แบบนี้นะ และก็ บาโอกี้ เค็มๆจอมมายาผามิตินี่แหละที่จะนำโชคให้กับเรา <laughs> ฟังเสียงดิ <laughs> น้ำตาจะไหล อ่า โอ้โร เมเลซี่ ให้มีแสงมาเพื่อน อ่า double R triple R อุ้ยเฮ้ยอุ้ยพัดเกียร์ดั้งเดิม มีดั้งเดิมและไม่ดั้งเดิมด้วยหรือนี่ก็ถือว่า เป็นใบ top สุดของของชุดนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับข้างล่างก็เป็นโททาคุณ โอ้ เอาเรื่องนะครับ ถือว่า แฟนลุงมอส ชนะเลิศ ครับ ใส่ซองกัน จากซอง จอมมายาพามิตินะครับนี่นะ โถ่เอ้ย สวยอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้พัดเกียร์ดังเดิม วีสตาร์ เจ้าแห่งกาลเวลา ดูสิว่ามือฉมังอย่างแฟนลุงมอส จะทำ double ได้หรือไม่ ชัดเจนยันยันมา แมนชาย นี่ฮิโนฮาราชิเมนไฟและจัดไปกับเอ้ยโอ้ยแต่แบบนี้มันรู้สึกเป็น R นะ อ่าแรมพาส ไดโนเสาร์ของเรานั่นเอง เอ้ยเห็นปะเขามีร่างของเขาเลยนะตามมาเลยนะเนี่ยเออ ฮะซึโกไดกับแรมพาส น้ำตาจะไหล ลองมาจากฟอสซิล